บ่มีอะหยังนักขอให้ผลิตดีๆ
นางเอกแถวเนี้ย ชวนไปกินลาบหมดอ่ะเจอใครชวนไปกินซอยจุ้อย่างเดียวขับรถขึ้นมาให้แล้วเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
เอาเหรอ
ลุงพูนอยู่ มาไม่ถึงหมู่บ้าน
หัวหน้าเผ่าฟื้นหรือยังนะครับวันนี้
เออดีอยู่นะ
ดีอยู่นะครับ
แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ฟื้น
เสียได้ป่ะ
อันนี้ก็ดูเน้นๆนะอันนี้รู้
โอ้โห
ลุงพูนต้องไปพิธีอยู่ลาวไปดูกันนะเป็นยังไง ลุงพูนยุบตั้งแต่ด่านละ
โชว์ตอนลุงพูนอยากได้สุดๆลองดูนะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel ครับผม เช้านี้เรามางานแต่งครับผม หลังจากที่เมื่อคืนเนาะผมน็อกไปประมาณสักช่วง6 โมงกว่าๆครับผม <laughs> ขึ้นมากางเต็นท์คือทุกคนช่วยกันนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่า ผมมอยจริงๆครับผมโดนไป 6-7 บกติดนี่ครับแบบโอ้โหน็อกเลยครับท่านผู้ชม นะ ตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ข้างในรถครับ สายห้าก็อยู่ในรถนะตอนนี้มือผมสั่นมากเลย <laughs> หมูสั่นเนี่ยครับสั่นสู้หรือสั่นเนี่ยสักอย่างนั่นแหละนะ ทางนี้กำลังเสริมอ c เซสซอรี่อยู่ครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
เอาหน้าสดๆกัน ปรับบิวตี้ให้แล้วรู้หน้างามแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีคนเนี่ยสวัสดีเอลซ่าครับผม <laughs> เอลซ่า
Let it go
Let it go เลยครับผมน้องฟิงนะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่แคบหมูนะครับผม ผมฮ้องจื่อนี่ถูกหน่อยเนาะ ถูกต้องครับผม <laughs> แล้วก็สวัสดีน้องบูเนาะแล้วก็สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้เจอนานนะครับลุงพูนสวัสดีครับ
ตัวโยยสวัสดีลุงเด่นครับผมเราได้เจอกันเหมือนครับ
คิดถึงมากเลย
ครับ
กว่าจะออกจากถ้ำมาได้นี่นะ
<laughs>
หายไปเป็นทำคลิปทีนึงเดือนหนึ่งลงทีอ่ะ
ใช่ใช่
ช่องใหญ่ๆเขาหลักล้านเขายังอาทิตย์สองอาทิตย์เขาลงที
กล้องมันลุครับผม
อืม
อะไรนะ
กล้องมันเสียครับ
อ๋อกล้องมันหลุ
อ๋อ
กล้องมันลุ
ไป
ครับเขามารู้แล้ว
รู้จักไหมครับ
รู้จักไหมกล้องหลุ
ก็นั่นแหละกองเสียครับเมื่อกี้มีคนบอกแล้ว
อ๋อ
นึกว่ารวยแล้วเป็นเจ้าของกิจการแล้ว
โอ้ก็เลือกเป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วแบบไม่ทำแล้ว YouTube
ไปไหนมาครับในบอกก่อน
ไปทำงานครับผมพอดีทำงานอยู่ที่บ้านเลยครับ
อืม อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วพอดีกล้องเสียก็เลยลุยงานยาวเลยครับ
ครับ อ๋อครับแล้วช่วงนี้ได้กล้องใหม่แล้วเนาะ
ครับช่วงนี้ก็
คุณนะเนี่ย
คุณ
ที่จริง GoPro เขาก็มี
เออ
มีอยู่ครับแต่มันติดติดดับดับครับมัน
อ้าง
ครับ
ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอกจะอยากได้กล้องใหม่
ประท้วงครับประท้วง
เออ ครับ
กล้องดีๆอยู่บอกเมียบอกน้องเหมียวมันเลนไม่ดีก็ใช้ทุกวันก็เห็นไม่เห็นเป็นไรนะ
เลน
เออใช่
แล้ว GoPro ซื้อมาเกือบ 20,000
ครับ
เลนมันวุบวับวุบวับ
ติดดับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
ข้ออ้าง
ใช่แล้ว
ก็เลยอยากได้ของใหม่ว่างั้นเถอะ
ครับ
ข้ออ้าง
อืม
ตอนนี้ได้ละได้ของใหม่
ได้แล้วครับได้แล้ว
เดี๋ยวจะอยากได้อะไรไม่รู้อีกเนี่ย
อืม
ไม่อยากได้แล้วครับลุงเด่น
อยากได้อยากทุกอย่างอยากได้หมดยกเว้นอยากได้เมียใหม่
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวชีวิตจะไม่อยู่กับที่ไม่มีความแน่นอน
เค้ก
เหมือนลุงเด่นเหมือนลุงเด่น <laughs> ว่าลุงเด่นว่าลุงเด่น
ไอ้ผมอยากกินปลาสะแง่อีกแล้ว
<laughs>
มานอนคืนเดียวเอาเต็นท์มาซัดดูดีเนาะ
เออ
เออ
ไม่ได้นอนครับ <laughs> ไม่ได้กางด้วยเมื่อคืนเนี่ย
ได้ข่าวว่าลุงพูนเมื่อวานนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
โอ้ หนักครับ
คล้ายๆกับดับเพลิงอ่ะ
ครับ
<laughs> กระจังหน้ารถเกือบหลุด
คล้ายๆกับดับเพลิงผมจำได้ตรงนี้เลย ปวด จู
ใครใคร
จู
ใคร
นี่
ฮะ
ลุงพูนเนี่ย ผมขับรถขึ้นมาให้แล้วเนี่ยเมื่อวานอ่ะ
เอาเหรอ
ลุงพูนอยู่ มาไม่ถึงหมู่บ้านลุงพูนจอดอยู่หน้า
มีหลักฐานมีหลักฐานไหม
ไม่มีใครถ่าย
ไม่มีใครถ่ายเนาะเสียดายเนาะ
เออเสียดาย
เราก็เป็นห่วงมันเราก็เลยไม่ได้ถ่าย
เออ
มันอันนี้เอาตรงเนี้ย
เหรอ
จวดจวดจวดอยู่
เดี๋ยว ต้องไปดูแล้วมีไหมเนี่ยที่รถผมปะเนี่ย
แล้ว
ไม่มีครับ
ไอ้ถามน้องนั่นถามน้องเหมียวดู
<laughs>
น้องเหมียวจ้าตรงไหนที่เราผมไปปล่อยน้ำ
เราทางไปกอดต้นมะม่วงข้างล่างนู่นอีกต้นมะม่วงนึงก็กอดต้นมะม่วงนั่นแหละ
โอ้เกินไป
บอกลุงพูดไปอะไรอยู่ต้นมะม่วงอ่ะ ผมมาไหวครับ ไปช่างก่อนผมมาไหวครับนั่งก็ไม่ไหวยืนก็ไม่ไหว แล้ว มาช่วยงานมางานแต่งเขาอ่ะยังไม่ถึงหมู่บ้านเขาอ่ะ
ครับ
ครับ
สุดก่อนเข้าหมู่บ้าน
ปากทาง
ดักเลยดักนู้นเลย
<laughs> หนักเลยครับ
โดนดักมานี่ขึ้นบ้านนี่คือไปเลยนะ
ครับ ใครเป็นคนเอาฮื้อกินอ่ะ
ใครอ่ะ
เด่นเนี่ย
ใครอ่ะลุงเด่นอ่ะลุงเด่นอ่ะ
ไม่ใช่ คนละแค่ เมืองแม่ไง
เมืองแม่คนละช็อตคนละช็อต
เมืองแม่ เมืองแม่
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
ครับมาถึงเมือง
มาถึงแล้ว
ว่าแต่เขาเมื่อคืนนอนตั้งแต่6
แม่แล้วเนาะ
โมงเย็นเนี่ย
ครับ
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวผมจะกลับไปมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยจะไปขอถ้วยจากมหาลัยใช่หน่อย
พอเลยครับ
เอาไปกันไม่
คณะอะไรดีพี่อย่างเงี้ย
ฮะ สุราศาสตร์
สุราศาสตร์
สุราษฎร์
เอาโล่ด้วยนะ
เอาโล่เลย
เออขอโล่ได้ไหม
อย่างนี้เลยอันนี้ออนทัวร์ตอนนี้โลโก้อันนี้อาจจะมีอย่างนี้นะเมืองแม่
เมืองแม่
ไม่รู้จะใครรับข่าวแล้วครับ
จากถือธงเป็นถืออะไรเนี่ย
คือเมืองแม่
คนเล่าเนี่ยคน
ถือขวด
ย่ออื่นก็ไม่ได้นะ
มาทางนี้ครับสวัสดีครับพี่บุญธรรม
เขาบอกคืนนี้จะเอามันมานะ
นี่โอ้โหนี่กันนี่แต่นี่
เรื่องนั้นนะว่า มันไหม
ไส้ย่างครับ
กระสือกระสือ
กระสืออันนี้เมื่อคืนผมก็ไม่ได้กินครับ
ครับ
อันนี้เมื่อคืนผมก็ไม่ได้กิน <laughs> ได้กินสักอย่าง เพราะมันกินไปได้ครับกินปุ๊บเอาออกปั๊บครับ
ไฟแรงเนาะ
แต่คืนลูกมาซ่อกินอยู่นี่
ไฟแรง
ฮะ
ได้ยินเสียงอยู่
กินมาม่าครับ พอกินมาม่าสักพักหนึ่งเอาไปวางปุ๊บ
ตัดก่อน
ตัวย่อยบอกลุงพูน มีอยู่ก็ มีอยู่ก็ <laughs> ก็เลยต้ม
แสดง
ขอมะนาว
เผื่อตัวย่อยไป
มะนาว
กระปุกกระป๋องหนึ่งเนาะ
คุณนี่อัน มาถึงบ้านสักคำ
มา
ครับ
แม่น้ำหมดอะ
ถึงบ้าน
ไปถึงแม่น้ำกับนอกเลยครับท่านผู้ชม
ความจำหาอยู่ที่แม่น้ำหมดอะ
โอ้นี่กับช่างขวัญเอามาซูเปอร์หน่อยแล้วครับ
อาวุธซูเปอร์
ไอ้ขอนได้ครับขึ้นได้เหรอ
แจกซองครับแจกซอง
เอาซองผมมา
งานแต่งหมดนะฮะ
ซองผมยัง
อ่ะ ซอง โอ้
ผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
น้องนุ่นมาให้อ่ะ
น้องหนุ่มเอามาให้กัน
นุ่นโอ้ตีในงาน
อ๋อในดูใบการ์ดเชิญนะครับ
นี่
นี่ครับ
ตะกี้คุณนุชขอ
การ์ดเชิญ
ถามฮืออยู่เอากันล่ะ
เอากัน
เออไปเอาแล้วน่ะที่คุณนุชน่ะไปขอแหละ
เอามาหลายๆเอามาหลายๆซอง
เอาไปไหน มีสองอันลูก
ฮะ
อ๋อซองอ่ะ
ซองมา
ซอง
ที่คุณนุชขออะไร
<laughs> นี่อันนี้เอาไว้เป็นที่ระทึกได้นะครับที่ระลึกได้นะครับผมน่าฮักเลยนะครับ
น้องดูหน่อย
หน่อยเดี๋ยวดูหน่อยอ่ะ <laughs> ดูหน่อยลูกนะ
มีมะนาวปะเนี่ย
เออน้องเปิ้ลทำตุ๊กตาออกมาเหมือนน้องมดกับน้องมดเลยเนาะเนาะเปิ้ลทำตุ๊กตาออกมา
เปิ้นมองตุ๊กตาเปิ้นมองแอนิเมชัน <laughs> ว่าไปเลยนะ
ยุดเอาข้าวมาด้วย ข้าวมา
โอ้เนี่ย อันนี้พริกน้ำปลาลุงเด่น
เอามาจากลุงเด่น
ใครกินแล้วติดใจแน่นอนครับนี่นะ
พอไปกินนู่นก็ได้นะหรือว่ามันกินแก่คนไปเนาะกินพอไปถ่ายคลิป
สมมติอ่ะ ขอมีอย่างนักขอให้ผลิตดีๆ ได้ลูกได้หลาน หลานให้ปู่เลย
ตอนนี้กล้องเยอะมากครับมองไปทางไหนก็มีแต่กล้องเนาะเต็มหมดเลย หัวหน้าเผ่าฟื้นหรือยังนะครับวันนี้
ดีอยู่นะ
ดีอยู่นะครับ
แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่ฟื้น
เสียงไม่ฟื้น
สมองฟื้นแต่ว่าเสียงหายครับ
เสียงหายเลยนะครับ
เสียงหายมา3 วัน
โอ้โห
กลับคืนสู่สภาพปกติ
3 วันแล้วนะครับแม่มาโอ้โห
คืนนี้ก็อีกหนึ่งคืนครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
อ๋อครับผม ลุงเด่นบ่นเนี่ยครับอุ้มอ้ำอุ้มอ้ำ
ดูแขกบนครับดูแขกบนดูแขกบน
สังเกตดู ชุดน้องมดเปลี่ยนแล้วนะ
เออใช่
พอน้องมดพอแต่งงานเสร็จน้องมดจะได้ชุดขาวได้ไม่ได้ใส่ละหลังจากนี้ไปน้องมดจะไม่ได้ใส่ชุดขาวละ
มาครับกับข้าวกับปลามาแล้วนี่อันนี้อย่างเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นคั่วหมูเนาะส่วนอันนี้ก็
คั่วกลิ้งคั่วแห้งอร่อย
อันนี้ ยำหัวหมูป่ะ
รู้จักมัน
หมูเหมือนกันนะต้มนะต้มออกจืดๆ
ต้มหัวหมูครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็น ลาบครับผม มางานแต่งต้องมีลาบครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่
อ๋อนี่ลาบเหรอ
ต้มยำหัวหมู
นึกว่าพันงูเรียกมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อะไรนะ
อ๋อเหรอครับ
เขาเรียกลาบนึกว่าพันงู
ผมเห็นเป็นเหมือนลาบไหมครับ
อ๋อ
ไม่ใช่มั้ง
น่าจะใช่เนาะ
ใช่เหรอ
หรือว่าคั่วหมูของทางนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเป็นอาหารของทางนี้เนาะทางแม่ฮ่องสอนครับ
ลาบเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มางานแต่ง
อร่อย
ไม่ยังไม่
เป็นไงครับ
กินไม่ได้ครับ
ละมุนเลยอ่ะ
ละมุน
อันนี้ก็เป็นหมูตุ๋น
หน้าอย่างใส่ฮะนี่อย่างพ่องบะลำ เข้าได้
นี่คืออะไรวะน้องเหมียวหมูตุ๋นค่ะ
ต้มหมู
คล้ายๆไอ้ หมูพะโล้อะตุ๋นอะ ตุ๋นออกมา
เคยกินกันอ่ะ
อันนี้รู้
โอ้โห
วันนี้แล้วไม่รู้มันใครไม่รู้เลย บอก2 ชั่วโมง
เดี๋ยวขอจ้อนไก่อย่างนี้ไม่อย่างว่าบุญดีได้หรือเปล่า กาเสือกันดิเรียกว่ากาแมว
กลางคืนนะเรา
มาครับเด่นกี่ข้าว
มา
ครับ
ผ่านี่คือแบบ ต่อไปตายจริง
โอ้นี่ทำไมเขาทิ้งทำไมเขาพกมือถือได้ทิ้งเนี่ย
เล่นมัน
ยังไง วางไปเฉย
เอามือมานั่งกันลง
โอ้โห
ด้วยขวดสีเขียว
กินข้าวค่ะ
อาหารเหมือนทางฝั่งทางนู้นเหรอครับ
คือ
คืออะไรครับบอกคือ
สลายคันถ้าเป็นงานดองมันมีอยู่ลาวสินิยมเฮ็ดลาบ
ครับ ลาบนี่เป็นลาบดิบลาบ
ลาบสุก
อ๋อลาบสุกนะครับ
ส่วนหลายกันถ้าแบบเฮ็ดในงานนี่เขาจะเฮ็ดลาบสุกแต่ถ้าแบบว่า
ครับ
เป็นคนอยู่ในครอบครัวเขาเฮ็ดกินเขาเฮ็ดลาบดิบแต่ส่วนหลายคนลาวเวลาเฮ็ดงานแต่ง ถ้าเป็นว่าคน เป็นคนลาวไม่คนชนเผ่าขนาด
ครับ
ส่วนหลายเขาซิมักอ่ะเขาจะไม่ค่อยกินหมู
อยู่นะ
ส่วนหลายเขาจะกินวัว
กินวัวกันเนี่ยนะ
เพราะว่าเดี๋ยว
แล้วส่วนหลายหมูนี่ส่วนหลายแบบเพิ่นจะเอาแบบ แค่เป็นพิธีอ่ะเอามาให้เป็นพิธีหัวหมูเอาหมูมาให้เป็นพิธีในศาสนาเนี่ย
ครับ
ส่วนหลายบ่ค่อยกินหมู
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวไปเนาะ
ใช่
หมูนี่เอามาไว้ทำพิธีเฉยๆ
ใช่แต่ถ้าเป็นคนม้งเป็นอะไรเขาก็จะนิยมกินหมูแต่ไม่ค่อยกินวัว
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าอูนี่เป็นเราลุ่มเป็นเราลุ่มคนเผ่าเราลุ่มก็คือจะกินวัว
เขาตามเนี่ยหรือว่าตามป้ายอ่ะ
จะกินวัวเนาะ
ใช่
ทำตามพิธีเปิดฮื้อกินอย่างก็ต้องกินนะ
เดี๋ยวมันจะมาโลก
เดี๋ยวลุงพูต้องไปพิธีอยู่ลาวไปดูกันนะเป็นยังไง
<laughs>
ลุงพูยุบตั้งแต่ด่านละ
ขอมาเอาแบบนี้หน่อยแบบนี้ ได้เข้าบ้านเลยนอกไปก่อนนะครับ
แล้วยุพูดข้างหลังกินเบียร์เขาบอกว่ากินเหล้า
เป็นว่า ครับ มาที่นี่เจอแบบเมืองแม่แอครับ
เดี๋ยวจะได้เลี้ยงหลานแล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้ไปนานแล้วเนี่ยได้เลี้ยงหลาน
เดี๋ยวขอเข้าก่อนครับผม เดี๋ยวมีอะไรอย่างเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ กินแล้วครับกินแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเอาเนื้อหมูได้นะคะ
อ๋อ เอาไปอย่างครับ
เผื่อเอากลับบ้านเลย
อ๋อ เอาไว้เลี้ยงคนที่นี่ครับเพราะว่าที่นี่เยอะครับ
ทีมงานใหม่โรงเรียน
เยอะนะ พี่เมียวก็กินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยแล้วครับ ชื่นมื่นกันทุกคนนะครับผม ไปทุกคนถ่ายรูปใครอยากถ่ายก็ถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวหนูเข้าไปให้ป้ามือก่อน
โอเคครับครับเชิญครับ ถ่ายกัน3 คน สามคนไหน
ไหน
สามคนนี้ใช่ไหมอ๋อนึกว่าแกจะ
เอา
แล้ว
โยนแล้วเหรอโยนได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วเหรอครับ
อ๋อ สมมติเติมน้ำหน่อยไหมยิ้มจนเหงือกแห้งแล้วนะ
น้องพีทครับผมสวัสดีครับทักทายครับผมเห็นมาว่างครับเพราะว่าช่วงนี้น้องพีทดังครับผม
ดังไปเปรี้ยงๆอย่างนั้น
ครับ เพราะว่ามีแต่กล้องมาจอครับผมผมมีโอกาสได้เข้ามาสอบถามครับผมก็เลยได้เข้ามาทักทายแล้วตอนนี้เนาะ
ขออนุญาตครับ ขอถ่ายรูปคู่หน่อยนี่
ลูกคู่ครับ ลูกคู่ทำไมมีสามครับ
ไปกินลาบบ้านลุงเด่นแล้ว
อ๋อ
นางเอกแถวเนี้ย ชวนไปกินลาบหมดอ่ะเจอใครชวนไปกินซอยจุ้อย่างเดียว
ซอยจุอย่างเดียวน้องพีทกินได้เหรอครับ
กินได้ค่ะ
กินได้เนาะ ตายละเปิ้นอู้ไทยมาผมอู้เมืองไปเปิ้นจะฟังหูเรื่องก่อน หูเรื่องอยู่เนาะ
ที่บริการรอบ
ทีมงานใหม่ ที่มันงานใหม่ครัวลุงเด่น
ครับลุงเด่นได้นางเอกไปกี่คนแล้วเนี่ยมาแม่ฮ่องสอนเนี่ย
โอ้อันนี้แทบจะไม่ต้องจุ๊อ่ะ
คือน้องฟิงอ่ะก็เอาอ่ะ
ลุงเด่นชอบขนาดเลยเนี่ย
ซอย
ชอบขนาดเลย
ซอยเลยอ่ะไม่จุ๊อ่ะเนี่ย
ซอยเลยไม่จูละ
ซอย
เดี๋ยวมาดึงมาทั้งเส้นกันอย่างนี้เลย
เปิ้นหอมว่าพระเอกช่องลุงเด่นครับผม
ไหนวะลุงเด่น
สบายดี
พระเอกมา
พระเอกมาครับ
สบายดี
พระเอกช่องลุงเด่นอ่ะ
เน็ตไอดอล เน็ตไอดอล
อันนี้เน็ตไอดอลคนใหม่ครับผม
เน็ตไอดอล เจ้าขึ้นรอแท้พระมือนี้ให้ เจ้าขึ้นรอแท้ เจ้าเป็นณเดชน์ตัวนี้เนาะณเดชน์บ้านโปงการเป็น
ว่ามันรอลงลิง
รอลงลิง
รอลงลิงเป็นยังไงล่ะครับ
พระเอกจ้างมากี่ขวดครับพระเอกจ้างมากี่ขวดครับ
พระเอกนี่ไม่ต้องจ้างไม่ต้องจ้าง
มาเอง
มาเอง
นี่ครับอันนี้ก็ เป็น พิธีการของทางนี้เนาะก็คือส่งญาติเจ้าบ่าวนะครับผม กลับบ้าน คือเพื่อนก็จะมีพิธีรินเหล้านะครับให้กับแขกฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็พูดคุยกันเพื่อที่จะส่งตัวนะครับ อ๋อมันมีพิธีแบบนี้เนาะ
คนนี้ก็รู้เนาะ
จาก
ลู่เจ้าบ่าวไง
มันลูกเจ้าบ่าว
อันนี้มันก็จะลู่เอาปิ๊กบ้าน
อ๋อตอนนี้กับลูกเอาปิ๊กบ้านตอนนี้กับลูกเอาเข้าบ้านนี่เนาะ
เข้าบ้าน
ครับ เจ้าบ่าวไปไหนแล้ว
เขาโดนลากไปแล้ว
โดนลากไปแล้ว
ยังไม่ได้ต้อนรับเลยอ่ะ
ครับมาเป็นยังครับมาเป็นยังครับมาเป็นยัง
โอ้ยครั้งแรกในชีวิตที่มาแบบมาที่นี่เนาะ
ครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตของพี่เหมียว
มาเจอน้องมดที่แม่ฮ่องสอนไง
ลุงพูนนี่
อายุเท่าไหร่
3น่าจะนะจำไม่ได้แล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แต่ตอนนี้มากับลูกกับเมียเนาะ
ครับประมาณนั้น
ทำไมอะนะหนูแก่คุณทำไม่ไปเอาหมูเหรอ
เอาเลย
เดี๋ยวไปอยู่
จะขึ้นรถปุ๊บหมูอยู่ที่คนขับอะไรอย่างอ่ะ
โอ้โห
ของฝากครับ
ใจเย็นใจเย็นไปดูตัวอย่างนี้
ใจเย็น
ค่ะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูไปเที่ยวหานะคะ
ๆครับได้ครับยินดีครับผม
ไปสามคุณ channel ซอกกินซอกแอลเนี่ยถ่ายไม่ได้อะดู
ไม่มันมีเบอร์เนี่ยผมใช้เบอร์นี่เบอร์หนึ่งเบอร์
โอ้ยเบอร์นี้ก็ถ่ายได้
น้องลุงพูนใช่ไหม
คือไม่มีเบอร์นี้จะไม่ถ่ายไง
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงพูน
ครับ
ลุงพูน
คือนี่ให้เพื่อนๆ FC ตัดสินดูนะที่ไม่ลงคลิป1 เดือนนะที่อยากได้กล้องใหม่นะไม่ยอมถ่ายบอกกล้องไม่ชัดกล้องไม่สวยนี่ดูน้องพี่ยังสวยเลยเห็นไหมเนี่ยทุกคนเขาถ่ายเขาสวยหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ไม่สวยบอกถ่ายไม่ได้แล้วทำยังไงนะน้องเหมียวนะนี่กล้องใหม่แล้วดูหน่อยดิขนาดยูทูบเบอร์เนี่ยดูดิดูดิอันนี้เขาล้านวิวล้าน sub นะ
ใช้ GoPro ใช้ GoPro ก็ใช้มือถือ
อันนี้
รุ่นเก่านี่นะ
เขาล้าน sub นะ
ไอตัวเนี้ยราคามันได้ตัวนี้2 ตัวเลยนะ
ไม่แล้วนี่ดูอายไหมล่ะพูดไม่ออกเลย
อย่าพูดอย่างนี้
ดูสิ
ครับ
อายแต่ว่ากว่าจะได้มาทำยังไงนะน้องเดี๋ยวต้องให้น้องเหมียวอธิบาย
มานอนนี่เลย
นอนเลย
นอนย่างเหมือนวันนั้นอ่ะย่างได
ทำยังไงนะไม่เมื่อกี้น้องเหมียวทำเหมือนกว่าทำยังไงนะน้องเหมียว เห็นภาพเลยอ่ะแล้วนี่บอกไม่ดีอ่ะ
บอกว่าหมาเฮ้อแกก็เก็บผ้าใส่กระเป๋าเลยจะปิ๊กแม่ริมแล้วไอ้วะ
เอาขออีกท่านึงเมื่อกี้ชอบมากเลยอันนี้มันเรื่องจริงไงโอ้โหตรงพูนต้องใช้ขนาดนี้เลยเหรอดูดิ
เนี่ยมันถูกกว่า
เอาอีกแล้ว
ไอโฟน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถูกกว่าซัมซุง
แล้ว GoPro มาด้วยไหม GoPro
GoPro ก็มีในรถค่ะ
บอก GoPro ก็ไม่ดีอีก
แกบอกว่าแห้ง
GoPro แห้ง
ติดติดดับดับครับ
ชักอีกชักอีก
เวลาถ่ายมาหาเมียนะดับน้องดับน้องดับ
<laughs> ที่ไหนได้เขาเป็นระบบการพักหน้าจอ มันเป็นระบบการพักหน้าจอของ GoPro เขาตั้งไว้3 วิไงมันก็ดับสิเขาก็เอามือแตะอย่างนี้
รุ่นไหนคะ
ครับ
แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับจะถ่ายรูปด้วย
อ๋อยินดีครับยินดีครับอย่าเพิ่งปีนนะถ่ายไปเรื่อยๆก่อนลุงพูนเนี่ย
ครับรอกล้องใหม่ด้วยรอกล้องใหม่ด้วยไป
พ่อเพื่อนหนูค่ะ
อ๋อพ่อเพื่อนหนู เพื่อนลุงเด่นได้เลยครับ จะถ่ายให้ครับพี่กล้องพี่เขาก่อน
ยืมกล้องใหม่เขามาอวดหน่อยนะ
เออเอา
พอยิ้มหน่อยสิ
พอยิ้ม
กดไลค์พ่อ
อะไรนะ ครับ ครับ
ครับ
พ่อทำแล้วพี่
ขอบคุณมากครับลุงเด่นขอบคุณมากครับลุงเด่นขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณมากครับโอเคครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับลุงเด่นโอ้ยลุงเด่นหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ
ติดตามดูตลอด
ดูคลิปหน่อยครับดูคลิปที่ไปจีบสาวๆใช่ไหมครับ
คลิปไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับน้องมดหรือเปล่า ช่องคนละช่อง ขอบคุณครับ
พ่อลุงเด่นเขาชอบกินอะไรครับ ฮะซาจุลาบโอ้ตัวจริงตัวจริง
FC จริงอยู่
ตัวจริงครับขอบคุณครับพ่อครับครับ
กลับมา GoPro อีกรอบหนึ่ง
อะไรเนี่ยอะไร
มานี่
เอาว่ามา
GoPro เขามีตั้งปิดได้ไงไปหลอกเมีย ไปหลอกเมียว่า จอดับ นี่เดี๋ยวถ่ายเปิดให้ดู
อีกแล้วอ่ะ
อันนี้ของคุณเนี่ย
แหมของคุณนึงไปตั้งให้3 วิไง พอจะถ่ายเมียเอ้ยตัวดับตัวดับตัวดับ ที่ไหนได้ อยากได้อันนี้
อยากได้นี่
แต่ว่าชอบมากอ่ะเอาน้องเหมียวขอแล้ว
แต่งงานก่อน
เฮ้ยเขาเป็นแต่งงานดูเขาเป็นแต่งงาน
ผมเห็นภาพตัวจริงน้องเหมียวโชว์ตอนลุงคุณอยากได้สุดๆ
อยากได้อ่ะ
ลองดู นี่ไง สุดท้ายก็เป็นที่มาของโซนี่อะไรเนี่ย
ZV1
ZV1
ZVE10
อันนี้เนี่ยเห็นพูดมา3 ปีแล้วผมอยากได้ แต่ไม่คิดว่าลุงพูนจะใช้แผนนี้นะ
ลุงเด่นใช้แผนนี้ได้ลองทำดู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 ลองทำโน้ตทางโน้ต
เอา เอา เข้าผมก็จะไม่ปาก ผมถ้าเป็นผมผมจะทำอย่างนี้
ต้องทำหน้าร้านเลยนะ ต้องทำหน้าร้านนั่นเลยแบบ
โอ้
เกินไปนะเกินไป
สุดท้ายมาปิวเลยเหรอ
ปิวเลยค่ะเนี่ย
โอ้ย
ก็กด subscribe ให้ลุงพูนเยอะๆนะครับ
ครับจะได้คืนมาจะได้คืนมา
งั้นไม่ไหว
ครับ
เดี๋ยวนาฬิกาก็ใหม่อีก
100 เดียว
นาฬิกาก็ใหม่มาซื้อต่อ200ป่ะ
ได้ขายครับ
ขายครับไม่เชื่อ
ขายเลย
ขาย เชื่อหรอกอย่างดีเลย
100 กว่าบาท
นี่ ฝากติดตามครับผลงานใหม่กล้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน
สั่นกว่าเดิมแน่นอน
แต่ว่าอย่าให้เขาอยากได้อะไรอีกนะ
พอละก็
เนี่ยถ่ายได้ยังไม่ถ่ายไม่ได้ใช่ไหม
ลองปรับไปเป็นเลนส์หนึ่งครับ
สวัสดีครับน้องเหมียวเนี่ย ลุงพูนบอกเลนหนึ่งมันไม่เบอร์
ไม่ถ้าถ่ายใกล้ๆนะได้แต่ว่าถ้าเอาไปถ่ายอาหารปุ๊บมัน
เออได้ เนี่ยทำไมจะไม่ได้เนี่ยดู
มันต้องเคาะนะบางที
น้องเหมียวถือแล้วถือก็นะ ถือก็เนี่ยมันไม่มันเบลอร์เหรอ
มาเบอร์นะคะ
มันไม่เบลอร์อ่ะ
มาเบอร์นะ
ไม่บางที
มันเป็นข้ออ้าง
บางทีต้องเคาะเคาะเคาะเนี่ยเคาะตรงมุมเลนส์ตึกตึกตึกก็มันถึงจะนี่
ไม่เห็นเป็นไรนะจุ
นี่ด้านหลังนี่ด้านหลังกล้องแตก
จะได้กล้องอันนี้กับบาทด้วย
มันแตกเข้าไปในเลนส์เลยเนี่ยเห็นไหมครับ
แต่จะบอกให้นะซื้อนี่นะไม่จบ เพราะไม่วาย ปกติเลนส์วายเขาจะถ่ายเวลาไปสัมภาษณ์ใครเนี่ยคุยอย่างเงี้ยของลุงพูนคุยอย่างงี้ไม่ได้ สวัสดีครับ
ไกลๆเลยนะครับ
สวัสดีครับลุงเด่น
ยืดเอาครับลุงเด่นยืด
สวัสดีครับ ป้าขายก๋วยเตี๋ยวอย่างมันจะตีเขาอ่ะมันถ่ายอย่างงี้ไม่ได้อ่ะมันฟิตอ่ะ
มันฟิต
เลนส์มันฟิตอ่ะ ป้า ลุงจะเอาลาบอะไรลุงประมาณอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวตอนเย็นอาจจะมีเวลาว่างก็เจอกันอยู่ดูว่าพรุ่งนี้เขาไป หุบเสือเอก
หุบเสือเอกครับ
ได้ไปแคมปิ้งกันไปนอน
อาจจะได้ไป
ไปนอนไปถ่ายคลิป
ครับ
ที่ไปถ่ายเยอะแล้ว
ได้เห็นกันเยอะๆเลยครับ นานๆจะรวมตัวกันทีครับ
จ้ะ